สวัสดีครับ ประเทศจีนนั้นมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนะฮะภัยธรรมชาติจึงหลากหลายฮะเรียกง่ายๆว่าสารพัดทัวร์ลงจริงๆ ในระหว่างที่ทางตะวันออกนั้นเจอพายุไต้ฝุ่นฮะไต้ฝุ่นจีนฟ้า ทางด้านตะวันตกก็อย่างที่เห็นแล้วครับและเป็นอยู่ครับพี่น้อง พายุทรายรุนแรงพัดปกคลุมเมืองทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนในเมือง ตุนหวงนะฮะมณฑลกานซูก่อตัวเป็นกำแพงยักษ์สูงเหยียดฟ้าไม่ต่ำกว่า100 เมตร พายุทรายดังกล่าวนะเคลื่อนตัวจากเหนือจดใต้ และปกคลุมทางด่วนในเวลาไม่กี่นาทีทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีเหลืองบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ เหลือน้อยกว่าเพียงระยะ 5 เมตรเองนะทำให้แทบมองไม่เห็นรถที่อยู่ข้างหน้า สภาวะนี้ถือเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนจริงๆ ตำรวจจราจรในพื้นที่ได้ออกมาตรการควบคุมการจราจรที่ด่านเก็บค่าผ่านทางและสั่งให้รถที่ติดอยู่ออกจากทางด่วนและหยุดใช้บริการ ในทางพิเศษชั่วคราวนะฮะสำหรับพายุทรายหรือพายุทะเลทรายเนี่ย sandstorm เนี่ยเกิดจากลมพายุที่พัดผ่านดินและทรายนะม้วนพวกมันลอยขึ้นในอากาศจนบดบังทัศนวิสัยทั้งหมดในบริเวณนั้นๆ โดยทะเลทรายที่มีความหนาแน่นสูง มักจะพบกับพายุทะเลทรายอยู่บ่อยๆ พายุทรายเป็นอันตรายต่อสุขภาพเหตุเพราะ ไม่ได้พัดมาแค่ฝุ่นหรือทราย แต่ยังพาเชื้อโรคต่างๆนะฮะอย่างไวรัสที่ลอยอยู่ในอากาศมาด้วย กลุ่มที่เสี่ยงมากคือคนป่วยที่เป็นโรคหืดหอบนะฮะ รวมทั้งเป็นอันตรายต่อดวงตาด้วย ก็สวัสดีครับ